จ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนวันนี้มาพ้อกับน้อยอีสานในอเมริกาอีกแล้วจ้าวันนี้มากินนึ่งปลานึ่งผักจ้ากับตำแจ่วแบบอีสานบ้านเฮาจ้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อแจ่วใส่ปลาแดกพร้อมจ้า อันพอดีเห็นแม่เฮ็ดกับข้าวจ้าอันอยู่เมืองไทยแม่บอกว่ากินอันนึ่งปลาวันนี้ก็เลยโอ๊ยเดี๋ยวนึ่งปลาแซลมอนกินกันนะแล้วก็กินกับข้าว มันก็จะข้าวกับไข่ต้มพร้อมจ้ามีไข่ต้มพร้อมถ้าไข่ต้มเขาวางมันนี้บ่เนาะยังสิเห็นเนาะเนาะเนาะ เอาวางไหม โอเคจ้า มาเด้อเด้อข้าวเที่ยงนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้าเป็นยังไงเนาะสำบายดีกันทุกคนทุกคนนะจ๊ะเนาะผู้อยู่เมืองไทยผู้อยู่ต่างประเทศจ้า น้ำอันแจ่วน้ำจิ้มอะแจ่วน้อยเฮ็ดเองจ้าตำ อันแจ่วบักเขือเทศ อืม อืมเผ็ด อืมแซ่บ บักเขือเทศพริกสดจ้า มาจะกินกับอันผัก อืม อืม แซ่บไหมคะ แซ่บไหมลองบอกเขาดิ มึงเลยมึงเนาะ จำเจ้าลงไปจ้ะเบิ่ง อืม แซ่บ น้องไม่ได้กินเมนูนี่โดนแห้งเนี่ยโดนโดนโดน เห็นแม่เฮ็ด ปลาแซลมอนจ้ะ น้อยเอาหมองหางมาหนึ่ง อืม เผ็ดกว่านะ อืม อืมแซ่บมากเลย แบบ
Oh, mommy.
เฮ้ยมันงั้น
Mama.
เอาสิลองบอกเลย ต้องไปใส่น้ำเพิ่มไหมจ้ะน้ำมันออกมาจากบักเขือเทศไหมจ้ะ จังไรจังหลายอย่างแหละ บักเขือเทศหน่วยเดียว อ้าว spicy Sorry spicy ใครอยากให้
Lucky.
You can eat it. It's not spicy. It is spicy. เผ็ด
Already.
เออเผ็ด <laughs> มันมีข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวหน่อยแบบ มันได้ไปร้านเอเชีย อืม <laughs> เนื้อเบี้ยว นั่งฟัง ลูกกินนะจ้ะน้อยเฮ็ดอันทอดปลาแซลมอนน้อยก็แล้วอีกเครื่องหนึงมาหนึ่ง อืมได้แล้วกลัวได้แล้ว แปลกว่าจ้ะน้ำมะเขือเทศออกหลายคักจ้ะน้อยก็บ่เคยได้เฮ็ดกินปานใดจ้ะเฮ็ดกินอยู่เทื่อนึงหรือสองเทื่อนะจ้ะอันนี้เห็นแม่เฮ็ดก็ได้เฮ็ดอืมแซ่บอืมเผ็ดสุอือฮึเผ็ดเลยลูกสาวอยู่ไหนจ้ะเพิ่นกินแล้วมันนี่คืออยากเฮ็ดคลิปอยากเล่นหนึ่งปลาเพราะว่าเห็นปลาแซลมอนลูก อืมอ๋อแซ่บมากเลย
<laughs>
อืมครับลวงครับอืม
Ha.
อืม No enough. That's not enough.
Ha.
Stop, stop.
Ah.
อืม <laughs>
Run a bit.
ข้าวเจ้าใส่มือเอาจ้ะ น้อยกินข้าวเหนียวกับลูกจ้ะ อันสองคน สามีเขาบ่กินแล้วจ้ะ แต่ว่าข้าวเหนียวบักม่วงมันกินอยู่จ้ะ เอ๊ะ น้องเอ้ย เสียงแฮงจ้ะ กินไปเบิ่งลูกไปนำจ้ะ ชีวิตแม่บ้าน ประมาณนี้แหละจ้ะ เผ็ด อ๋อจ้ะ มีทุกผักก็โลดจ้ะ บรอกโคลี แครอท แซ่บแฮง แซ่บแฮงจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้ากับน้อยอีสานในอเมริกาจ้า น้อยขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องน้อยอีสานในอเมริกานะจ๊ะเนาะ น้อยขอเป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนจ้า ทั้งที่อยู่เมืองไทย ผู้อยู่ต่างประเทศจ้า เป็นกำลังใจทุกคนสู้งานต่อไปจ้า มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ อันการบ่ป่วยก็เป็นลาภอันประเสริฐจ้า แม่นบ่จ้า จ้า น้อยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์น้อยนะจ๊ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปหน้าน้อยสิพาเฮ็ดหยังนะจ๊ะเนาะ สิกิน สิเว้า สิหยังก็เป็นกำลังใจกัน น้อยสาวอีสานนี่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า